กูมิใช่เชื้อวงศ์ องค์กษัตริย์ กุดยืนหยัดต่อสู้ ขึ้นลูกหลาน ให้มันอยู่ กินนอน อย่างสำราญ กูจะคอย คุ้มกับปาน หัวมึงเอง อีกหนึ่งร้อยแปดสิบสามปีต่อมาอโยธยาก็ร้อนลุกเป็นไฟอีกครั้ง เมื่อเจ้าขุน มุนนาย ไม่สนใจบ้าน ไม่สนใจเมือง แต่โชคยังดีที่มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ผู้ที่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ได้มีหน้าที่ใดๆในบ้านในเมือง แต่มีความรัก และหวงแหนในแผ่นดิน ยิ่งในศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย ได้กำหอกกำดาบเข้าสู้กับอริราชศัตรู มีชีวิตสู้เพื่อศึกเหนือใต้ ดาบปะดาบชีพกูล้มตายไป ชื่อนั้นไซ คือตัวอย่าง บางระจัน
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายยันหนวดเขี้ยวและบือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจคนฆ่าเด็กผู้ดี บางระจันเขารวมกัน
ล่วงเข้าสู่ปีระกาพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปด พระเจ้ามังราช อหังการ หมายจะครอบครองอโยธยา จึงได้แต่งทัพขึ้นเป็นสองเส้นทางหลัก เส้นทางที่หนึ่ง ให้มังมหานรธา คุมทัพหนึ่งแสน เข้าตีทางด้านทิศตะวันตก เส้นทางที่สอง เนเมียวสีหบดี คุมทัพอีกหนึ่งแสน เข้าตีทางด้านทิศเหนือ ไล่เรื่อยลงมา แต่การนั้น ทัพของเนเมียวสีหบดี หาได้เข้าขนาบกรุงศรีอยุธยาทันเวลาไม่ เพราะต้องมาติดขัดกับชาวบ้านบางระจัน เจ็ดครั้งเจ็ดคราที่บางระจันสามารถต้านทานทัพข้าศึกเอาไว้ได้ มันสร้างความอับอาย ให้กับเนเมียวสีหบดีเป็นอันมาก จึงได้สั่งให้สุกี้พนายโก รวบรวมไพร่พล ระดมยิงปืนใหญ่ เข้าสู่ค่ายบางระจัน สร้างความเสียหายมากมาย ผู้คนล้มตายก็มากโข แต่ถึงกระนั้น ก็ได้หาทำให้ชาวบ้าน เกรงกลัวไม่ จึงได้หลอมปืนใหญ่เข้าสู้ แต่ทว่า โชคชะตาฟ้ามิเข้าข้าง ปืนใหญ่ที่ชาวบ้านหลอมขึ้น กลับมีรอยร้าว ยิงออกไปก็แตกสิ้นเสียหายใช้การไม่ได้ ทำให้ชาวบ้าน รู้เป็นอย่างดีว่า อนาคตเบื้องหน้า จะเป็นเยี่ยงไร นายมั่น หนึ่งในชาวบ้าน จึงได้กลับเข้ามาที่เรือน เพื่อกล่าวกับเมียอันเป็นที่รัก ว่า
แต่ว่าข้ากลับมาแล้ว แต่ชบา ข้าออกศึกคราวนี้ ข้าอาจไม่ได้กลับมา มึงจงบอก ลูกของกู ที่อยู่ในท้อง ของมึงว่า กูไม่ได้ไปไหน กูยังอยู่ ในผืนแผ่นดิน ผืนน้ำ ต้นไม้ ใบหญ้า มึงจงบอก จงสอนมัน ให้รู้ว่า ให้มันรู้รักผืนแผ่นดิน ผืนนี้เยี่ยงกู
พี่มั่น พี่ไม่ต้องห่วงลูกของเราดอก ข้าจะสั่งจะสอนให้มันรักและหวงแหนผืนแผ่นดินเยี่ยงพ่อของมัน ที่เสียสละเลือดเนื้อ เพื่อแผ่นเพื่อแผ่นดินเพื่อแผ่นดินผืนนี้ ข้ารักเอ็ง พี่มั่น
หลังจากนั้น นายมั่น และชาวบ้าน ก็ได้ออกรบเคียงบ่าเคียงไหล จนตัวตาย แต่น้ำน้อย ย่อมแพ้ไฟ ค่ายบางระจันที่เคยตั้งตระหง่าน แข็งแกร่ง ก็มิอาจต้านทานทัพข้าศึกได้อีกต่อไป จึงได้แตกสิ้นไปในที่สุด เมื่อวันจันทร์ แรมสองค่ำ เดือนแปด ปีจอ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า นี่ คือความเสียสละ ของปุถุชนคนธรรมดา ผู้ยอมสละ เลือด เนื้อ และชีวิต ให้ลูกหลาน ได้อยู่กินกันอย่างสงบสุข และ นี่คือความเป็นจิตอาสาในอดีต ของกลุ่มคน ที่เรียกตัวเองว่า ชาวบ้าน บางระจัน สองมือกู กุมดาบ อาบด้วยเลือด กูยืนเชื่อปราบฤบู ไม่รู้ดี เอาร่าง ฝังไว้ ใต้พื้น ปัตตภี แผ่นดินนี้ กูสู้เพื่อชาติไทย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แห่ฝ่าวงล้อมลุยพม่าข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นสอง คือ
อันตัวพ่อชื่อว่าพระยาตาก ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่พระศาสดาสัมมานะ พุทธโคดม หลังจากค่ายบางระจันแตก กองทัพพม่าได้ปิดล้อมกรุงศรีอยุธยานานกว่าเจ็ดเดือน พระยาตากทรงรู้ดีว่า คืนอยู่ต่อไป ผู้คนต้องล้มตายเสียหมดสิ้น พระองค์จึงได้รวบรวมไพร่พล ประมาณห้าร้อยคน จัดทัพ ตีฝ่าวงล้อมของกองทัพพม่ามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก หวังว่าภายภาคหน้าจะกลับมาทวงคืนอโยธยา พระยาตากทรงเล็งเห็นว่า เมืองจันทบูรมีทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม เพราะข้างหน้า มีกำแพงสูงใหญ่ เลยออกไปด้านหลังเป็นทะเล เหมาะสำหรับรวบรวมไพร่พลสตราวุธยิ่งนัก พระองค์ จึงได้ยกทัพเข้าตีเมืองจันทบูร ตีหลายครั้งหลายคราก็หาสำเร็จไม่ พระองค์ จึงได้ออกกุศโลบาย กับเหล่าทหารเพื่อให้มีใจฮึกเหิมว่า
พวกมึง จงกินข้าวกินปลาให้อิ่มหนำสำราญ แล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงเสียให้สิ้น เพราะคนตายไม่จำเป็นต้องกิน ถ้าพวกมึงจะกินมึงไปกินกับกูที่เมืองจันทบูร ไป ไปเข้าตีเมืองจันทบูร ไปตีเมืองจันทบูร ไอ้คนจุงมา มึงมาจับม้ากูไว้ทำไม มึงจงปล่อยม้ากูบัดเดี๋ยวนี้ มึงจะปล่อยม้ากูดีๆ หรือมึงจะให้กูกุดหัวมึง
หาไม่ได้พระเจ้าค่ะ เบื้องหน้ามีกำแพงสูงใหญ่ อีกทั้งคมหอกคมดาบและปืนไฟ อันตรายมากมาย หากพระองค์เป็นอะไรไป ใครเล่าจะนำไพร่พล กอบกู้เมืองอโยธยาคืนพระเจ้าค่ะ
ชีวิตกูกูยังไม่ห่วง มึงเป็นใคร มาขวางชีวิตกู ปล่อย ปล่อยมากูบัดเดี๋ยวนี้ ไป ไปเข้าตีเมืองจันทบูร ไปตีจันทบูร
เอาเฮ้ เอาเฮ้เอาเฮ้ เอาพวกมันให้หมด อย่าปล่อยให้เหลือ หลังจากพระองค์เข้าตีเมืองจันทบูรจนสำเร็จ พระองค์จึงได้รวบรวมสตราวุธและเสบียงพร้อมทั้งแต่งทัพเรืออีกจำนวนหนึ่งร้อยลำ เคลื่อนทัพเข้าตีกองทัพพม่าที่ค่ายโพสามต้นจนกองทัพพม่า แตกพ่ายไป พระองค์ทรงทวงคืนเอกราชให้กับคนไทย โดยใช้ระยะเพียงเจ็ดเดือนเท่านั้น ตลอดระยะเวลาสิบห้าปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ พระองค์จึงได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆและขยายอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาล จนได้พระราชบัญญัตินามว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช